นอกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วนะครับก็ยังมีอีกความเคลื่อนไหวก็คือทางภูมิใจไทยเพราะว่ามีชื่อของคุณชาดาไทยเศรษฐ์ที่มีความกังวลกันเรื่องของคุณสมบัตินะฮะซึ่งล่าสุดวันนี้ทางหัวหน้าพรรคก็คือทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ออกมายืนยันว่าเรื่องของรายชื่อรัฐมนตรีเนี่ยส่งไปแล้วนะครับแปดคนแล้วก็รวมไปถึงยังมีการพูดถึงกรณีของคุณชาดาด้วยหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะขาดคุณสมบัติหรือไม่ขณะที่เจ้าตัวเองยืนยันว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบพร้อมและก็เคยตรวจสอบไปแล้วครับ
อืม ครับ
ผมผมผิดอะไรครับ
ครับไม่ไม่เป็นท่านครับ
ไม่คุณสมบัติผมไม่พร้อมตรงไหน ผมไม่ได้มีคดีไม่ได้มีอะไร มีคดีก็ชนะคดีหมดนะครับ
ครับ
ก็ตรวจสอบไปแล้วครั้งหนึ่งหน้าตาผมคุณสมบัติไม่ดีครับ
รอบนี้เราก็ท่านครับ
ไม่ได้กังวลอะไรเลยอยู่ที่พรรคจะใช้งานหัวหน้าจะใช้งานหรือไม่และอยู่ที่ท่านนายกนะครับจะเป็นผู้พิจารณาทั้งหมดผมไม่เคยไป ผิดจริยธรรมที่ไหน จริยธรรมมันเป็นนามธรรมนะครับ มันเป็นนามธรรมแล้วก็ มันก็เป็นเรื่องที่ต้อง เอ่ออะไรอะ ถ้าถ้าจะตีความจริงๆผมว่าไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะแต่แต่ผมก็ไม่เคยผิดจริยธรรมที่ไหน
ให้สัมภาษณ์ถึงขั้นว่าบอกว่าหน้าตาอย่างผมเนี่ย
ครับ
มันคุณสมบัติไม่ดีหรือยังไงนะฮะ
อืม
คุณชาดาไทยเศรษฐ์ครับรักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่านายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเนี่ยส่งชื่อไปเรียบร้อยแล้วครับทุกอย่างพรรคภูมิใจไทยเหมือนเดิม เรื่องคุณสมบัติของตนเองคุณชาดาก็ย้อนถามสื่อว่าแล้วผมผิดอะไร
อืม
คุณสมบัติเนี่ยไม่พร้อมตรงไหนไม่ได้มีคดีที่มีเนี่ยก็ชนะหมดและมีการตรวจสอบไปแล้วครั้งหนึ่งด้วย หน้าตาอย่างผมเนี่ยคุณสมบัติมันไม่ดีหรือยังไง
อืม
ซึ่งคุณชาดาบอกด้วยว่าทุกอย่างเป็นไปตามการเมืองมาแล้วก็ต้องไปไม่ได้กังวลอะไร อยู่ที่พรรคและหัวหน้าจะใช้งานหรือไม่และอยู่ที่นายกรัฐมนตรีจะพิจารณา ส่วนเรื่องจริยธรรมทางการเมืองที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยจะกลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ต้องพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่นะครับคุณชาดาเนี่ยยืนยันบอกว่าผมไม่เคยไปผิดจริยธรรมที่ไหนจริยธรรมมันเป็นนามธรรมถ้าจะตีความจริงๆก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ตนก็ไม่ได้ไปผิดจริยธรรมที่ไหนครับ
ขณะที่หัวหน้าพรรคอย่างนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็บอกว่าพรรคเนี่ยได้ส่งรายชื่อแปดรัฐมนตรีไปแล้วนักข่าวก็เลยถามว่าแล้วแปดคนนี้เนี่ยเป็นชื่อเดิมไหมเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีเดิมไหมคุณอนุทินบอกว่ามันไม่สมควรถ้าจะเกิดมาเปิดเผยก่อน ขณะเดียวกันไม่กังวลด้วยที่การตรวจสอบคุณสมบัติครั้งนี้เข้มกว่าครั้งที่ผ่านมาเพราะมองว่าคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีก็ต้องพร้อมถูกตรวจคุณสมบัติและถือว่าเป็นเรื่องดีเสียอีกมันเหมือนกับการตรวจเช็คสุขภาพไปในตัวครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณอนุทินเรื่องคุณชาดานะครับที่มีความกังวลเรื่องคุณสมบัติเนี่ยนะครับ ก็พูดถึงว่าเรื่องคุณสมบัติหรือว่าเรื่องอะไรเนี่ยเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะชี้แจงได้ นายชาดาเป็นรัฐมนตรีมาหนึ่งปีแล้ว และเป็นสสมาอีกหลายสมัย ฉะนั้นต้องใช้เอกสารหลักฐานข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ หากจะไปใช้ความรู้สึกเนี่ยก็ไม่ควร การชี้แจงไม่มีอะไรดีเท่ากับเอกสาร ซึ่งก็ถือว่าจบ แต่ยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทย ก็ตรวจสอบบุคคลที่ถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรี ไม่ใช่ส่งใครสุ่มสี่สุ่มห้าและทุกคนก็รับรองว่าตัวเองเป็นคนสำคัญครับ
ครับ